ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรค่ะ
ที่มาวันนี้นะฮะที่มีโครงการวันนี้ เนื่องจากเป็นโครงการของสำนักงานประกันสังคม มีใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่าสำนักงานประกันสังคมไหมครับ
ประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหัวหน้าสมศักดิ์นะคะท่านให้โอวาทนิดหนึ่งว่าก่อนที่เราทำงานก่อนที่เราจะทำงานคือเราเรียนจบเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งเราต้องมีรายได้เมื่อมีรายได้เดือนแรกเนี่ยเอ๊ะทำไมเราต้องหักภาษีต้องหักประกันสังคมตรงเนี้ยเราจะมีทำความเข้าใจว่า เมื่อเราจบงานเราต้องทำยังไงนะคะคือพี่ชื่อบุษกรบรรเทากุลนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายสิทธิประโยชน์นะคะนักวิชาการแรงงานชำนาญการนะคะ ประกันสังคมก็มีหน้าที่ถ้าคุณเข้าสู่ระบบของ นายจ้างลูกจ้างนะคะต้องหนึ่งก็คือต้องมีเมื่อจบการศึกษาเข้าสู่ระบบของแรงงานแรงงานในที่นี้เราแบ่งออกเป็น2อย่างคือแรงงานในระบบมีนายจ้างลูกจ้างนะคะนายจ้างหมายถึงว่า
เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 นักศึกษาโรงเรียนสหวิทย์บริหารธุรกิจ ได้เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ นักเรียนมีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคม นักเรียนเห็นความสำคัญขอบเขตของกฎหมายประกันสังคม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการแก้ปัญหาด้านกฎหมายประกันสังคม ในชีวิตประจำวัน และในงานอาชีพธุรกิจ
พ่อแม่ทำเปิดร้านขายของชำเนี่ยตรงในหมู่บ้าน เราเป็นลูกนะคะเราต้องเข้าลูกเราต้องเข้าสู่ประกันสังคมไหม
ตัวชี้วัดผลสำเร็จเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 4.28 คณะครูมีความพึงพอใจในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 4.43 และวิทยากรมีความพึงพอใจในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 4.28 ตัวชี้วัดผลสำเร็จเชิงปริมาณ นักเรียนเข้าร่วมการอบรมกฎหมายประกันสังคมร้อยละ 92.00